สวัสดีครับ เขยลาวสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
สบายดี
ตอนนี้เราอยู่กับนางเอก เขากำลังมาผจญภัยกัน
โอ้ยดิ้นคักเลยว่ะ
กินปลาตำบักหุ่งทงครับ กับสาวลุง น้องลุง สบายดี
สบายดี
ปลาสาวะ
ปลาสานี่เด้
ยังบ่ได้ปล่อยหากระคุดนี่
ป
ปลาสาแล้วนะ
ลาตลาดปะ
ปลาสาแล้วนะ
ปลาตลาดปลาน้ำกระดิ่ง ยังไม่ได้ซื้อมาปล่อย
ปลาน้ำกระดิ่ง นะเขาจะมีเมนูกันกิจกรรมของเฮาเมื่อนี้
เพื่อนเติม
นะครับนั่งกระท่อมนี่นะครับ
จังเลยเออจังคือคน
เนาะ
นั่งกระท่อมนี่เขาสิตำบักหุ่งกันปิ้งปลานะครับกับ น้องลุงกับ น้องปิ่นแล้วก็จะมีน้องแพร
คนน้อยมาเนี่ย ขึ้นเอาเครื่องละ
ปิ้งปลาน้ำกระดิ่งครับนี่
ปิ้งปลาอะไรปลาอย่างนี้นี่
ปลาแกงละ
บ่
เดาเลย ปลาแกงเลยคือปลาแกงนะ
โอ้มัน
ครับก็บรรยากาศอยู่ ทง ก่อนน้ำใหม่ สร้างไพ่ตัวนี้ ต้องเป็นปิ้งปลาแล้วจะตำหุ่งกัน ซุ่มแซวกันมาเนี่ย
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
เนาะ
มีแกงหน่อไม้นำเด้
ฮะ
เพิ่นแกงหน่อไม้พร้อม
แกงน้ำใหม่ของเนาะ
แกงหน่อไม้แพ้กำลังแกง
ปลาน้ำกระดิ่งนะครับนี่ปลาธรรมศาสตร์ มันขนาด
มันเลือกอยู่
ซื้อมาจากตลาด แกง กำลังปิ้งปลา มัน นะ กินปลาธรรมศาสตร์นี่แซ่บนะปลาน้ำกระดิ่งนี่แซ่บนะครับ แล้วปีกปลาแล้วก็ตำบักหุ่ง
ไฟมันแห้งเราต้องปิ้งข้างๆเอา
น้องแพรสาวลาวสบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยัง
ปิ้งปลา
ครับปิ้งปลาสลับปรับเปลี่ยนกันไปเอาน้องแพรไปแกงหน่อไม้มานะครับ
กับ แกงหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้ยังเป็นนอคือเราอยู่นะครับนี่ ใส่กระดูกหมู เป็นนอเอาเปลือกออกเลยแกงได้ตัวนี้ โอ้
ปิ้งปลาแกงหน่อไม้
อะ ปิ้งปลาแกงหน่อไม้นะครับกับน้องแพร น้องลุงแล้วก็น้องปิ่น วันนี้เขามาว่ายก็มีหงส์ความนบบานนี่สิบ่ได้บินบ่เนาะบานนี่เนาะ
ในบินได้ห้ามปีก
ฮะ
ได้ห้ามปีก
สิบ่ได้บินบ่ลุง เอามากินข้าวปลากันนะครับ นี่พี่กำลังสิฟักตำบักหุ่งฟักบักหุ่งตำ
ปลา มะฮุ่งไทยได้นี่
บักหุ่งเข้ากับมาจากโคกหนองนาไปนะครับนี่
มะฮุ่งไทยได้นี่
หุ่งมาจากประเทศไทย นะครับตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้าน สาวลุงนะครับ บ้านโพนเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาวนี่ครับ หนึ่งในสาวสวยของบ้านโพนเจริญคือกันเนี่ย
เออสวยสุดละ
สวยสุดแล้วเนาะ
คงสวยที่สุดละ
ฮะ
ยังบ่มีผู้บ่าวเด้อแต่ละคน
ยังโสดวะ
คุณน่า
โสดหมด
ประกาศตัวเองอีก
ว่าโสดมาเลย
โสดหมด
โอ้ยเห็นกล้องมาได้เลย โสดอย่างเดียว
โสดอย่างเดียวกองมา ทำตามมา
อันนี้ได้สันโสดอยู่วะทีละ
โสดอยู่ตอนผัวบ่อยู่ โสดลูกสองว่ะ
ลูกสอง อากาศกับห้อนเอานะครับ เอาปิ้งปลากันนี่ปลาน้ำกระดิ่งธรรมชาติเลย วันนี้เข้ามากินของปลากันนะครับบรรยากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนครับอยู่นี่อยู่บ่ว่าอยู่นี่แหละอยู่ใส่ก็ฮ้อนแล้วครับย่ำนี่
ยังหัวไหน
แต่ดีตรงที่ว่า มีโฮมใหม่อยู่หมอง แล้วบรรยากาศดีครับนี่ โอ้ อยู่ป่าไผ่ บ้านของสาวลุง เป็นกำลังตำหงกัน
มากินข้าวป้านำกันเด้อพี่น้อง
มาครับพี่น้องครับกินแกงน้ำใหม่ครับ สาวเมย โพนเจริญ
ไม่
อ้าว
สบายดีไหม
สบายดีไหมสบายดีไหม
สบายดีไหม โสดคือไผ่โสดนี่คือเอาลูกมานำเนี่ย
<laughs> หลานหลาน
ฮะ
ลูกอะไร
โสดนั่นคือมีลูกติดนี่ อันนี้เป็นหลานนะครับหลานสาวแพร่นะครับ
กีตาร์สดปะ กีตาร์สดปะ
หลานน้องแพรบ่แม่นลูกน้องแพรนะครับเนี่ยนี่คือ
สดอยู่
หลานเด้อ
หลาน
ลูกอันไอ
ลูกอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นไปเวียงครับไปเวียงจันทน์ไปธุระ
ก็เลยมีลูกติดมือนี่
ก็เลยได้มีลูกติดมาเนี่ยนะได้มาเลี้ยงลูกให้เขา อย่างเอเข้ากัน ซับตำหงครับ แพร่กับตักแจงน้องใหม่ละ
มาจ้ากินข้าวน้ำกัน
ตำหงแซ่บๆแกงหน่อไม้
แซ่บ
ครับ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆปิ้งปลาฮ้อนๆ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆก็ปิ้งปลานี่ปิ้งปลานี่มันครับปลาแกง
บ้านน่ะบ้านมีเท่านังบ่เดียวมันนัง
จะมาจังวันเดียวคนขึ้นจังเบิ่งอะบัดนี้
โอ้ย แม่นหยังกันนั่น
อันนี้บอกว่าน้ำตาลอันนี้
ป๊าด
ใส่หลายแซ่บหลาย
แต่พากันมาคักสุรสเนี่ย
กระเทียมเขาบ่มีเนาะ
บ่ได้เอาลงมาบ่
มา กินกับตำบักหุ่ง
กระเทียมบ่มีบ่ซื้อ
ผมสิตำบ่ยอมให้ตำนะครับเพราะว่ายันใส่ผงชูรสน้อยมาครับ ทีมงาน สาวเมยเพิ่นมักกินผงชูรสตัว โอ้ต้องขอบคุณยูนาสตูดิโอนะครับ ขับกล่อมโดยเม สาวเม กับสาวสิริพรร้องเพลงให้เราฟังมาเนี่ย ขอบคุณค่ายยูนา ขับกล่อมมาเล่งอยู่โฮมใหม่นี่เลย เมนูที่น้องเป็น ขาดบ่ได้นะครับ
ไปใส่ก็ต้องกินตำบักหุ่ง
คือตำบักหุ่งเนี่ย ยิ่งก็เจ้าก็สิมักตำบักหุ่งสิครับใส่กะปิพร้อม ตำบักหุ่งปิ้งปลาแกงหน่อไม้เข้ากันปานยังโอ้มาไกลเลยปลาแดกอะ เพิ่นรวยแล้วล่ะเอ้า นี่แหละครับ
ฝาเหลืองฝาแดงนั่นแหละ
ฝาเหลืองฝาแดงนั่นละ เมียผมมักตำบัดนี้ใส่แต่ยี่ห้อนี้บ่ เป็นสปอนเซอร์ให้นะบ่
มาโลดปลาแดก เป็นสปอนเซอร์ให้เนี่ยเด้อ
พอได้
พอได้มีปลาแดกตำบักหุ่ง
ให้เมียมีปลาแดกตำบักหุ่งแล้วเพิ่นมักหลายแม่บุญล้ำหมาตำก็อร่อยครับ สโลแกน เอ้าง่ายมองอีกแล้ว นี่ครับ มา เพื่อนกำลังบักไงนะครับมาอยู่ พากันมาอยู่น้ำปลาน้ำดง น้องปินกำลังตำ หอม บักฮุงกันมาจากโคกหนองนาเขา ฮุงเขาออกมานำพกมาพร้อมครับน้องปินจ้ะ
ใส่ถังน้ำแข็งมาเลย
ภูเขาตอนนี้ยังกระแสบ
นัวบ่
ได้ครับ
นัวบ่ใส่อีกบ่
นัว นัวละพอดีละ
นัว
เติมความเปรี้ยวจังหน่อย ครับ
อืม หมุนหมุนหมุน
มีเพลงดนตรีครับก็มาเล่นความขอบคุณยูนานะครับ ยูนาสตูดิโอ ตำหุ่งเสร็จแล้วปิ้งปลาเขาก็สุกแล้ว แกงหน่อไม้เขาตักแล้วครับเดี๋ยวลงไปทางไตกันบาดนี้
หน้าตาตำมะฮุ่งเฮา
เสร็จแล้วครับตำหุ่งเขา
มามามา
มาครับพี่น้องมาตามมาครับบาดนี้ นี่ ปิ้งปลาแกงครับ ปิ้งปลาแกง แกงหน่อไม้
เจียว
อันนี้น้อยเนี่ยมันบ่
นอซอด
นอซอดอีกโอ้นอซอดอีกนะครับของแซ่บ
คุณซอสนี้
นี่เป็นตำหุ่ง อ่ะเจ้าภาพ
กินข้าวเด้อ
ลงมือเลย สาวงามเมืองปากกระดิ่ง น้องลุง
คุณน่ะเต่าก็ได้
นี่น้องแพรสาวลาวของเฮา
ฮ้อน
ครับ
ติดตาม
3-4 คนนี่แหละ
ติดตามช่องแพรสาวลาวเด้อ
ไปตามช่องเพิ่นเลยนะครับน้องแพรสาวลาว เพิ่นทายอยู่เนาะตอนแกงน้ำไหม
ทายตอนแกงน้ำไม้อยู่
โอ้มีเพลงอยู่หน้าพร้อมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับอยู่หน้าสตูดิโอครับก็มาเร่งเฮา
เอวานาเที่ยวเสียงให้เลยก็ได้เมื่อคืน
ลงมือไหมซิมไหมภาพอ่ะ
เอาซีมก็เด้อ
แซ่บเด้อแกงหน่อไม้
สาวแพรเก่งเด้อนี่สาวแพรสาวลาว แซ่บ
ยังไม่ได้ย่ำอยู่แซ่บล่ะ ตัวพี่น้องไร
แซ่บ
แซ่บอยู่นะ
เบื้องสีสันกัน
น้อยนึงกีตาร์กี่แล้วกีตาร์
เนาะ
เนี่ยหมู
ซิมมึงดูบัตรนี่ลองปิ้นซิมมึงดู ไอ้อยู่มาซิมได้เอาจริงไอ้หิวเข่าแล้ว ไอ้ว่าต้องแซ่บเพราะว่า
กัน
เขาเที่ยงเขาประมาณตอนนี้ประมาณบ่าย 3ครับ ต้องแซ่บไหม ปิ้นใส่ตำหงก่อนเลย
มีลม
อืม
แจ่วหอมๆ ตาแซ่บขนาด
มา ผมซิมมาเนี่ย หิวข้าวครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน แกงหน่อซอดน้องแพร แล้วก็ปิ้งปลาแกงตำบักหุ่งฝีมือน้องปิ้นนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพน้องลุงนะครับ อยู่บ้านน้องลุงมาเนี่ย
อีกเพลงหนึ่งของคนพิเศษอยู่เชียงขวาง
แกงหน่อซอดครับ
ตีละแม่มือกลอง
แบง
นะครับ
น้าบ่ว่าน้าเลย